สวัสดีครับพี่เตอร์
สวัสดีครับพี่ช้างครับ
แล้วก็สวัสดีครับน้องบอส
สวัสดีครับผม
อ่า
ครับผม มาพบกับเราอีกแล้ว
ครับ
ครับ
AppAccThai นะครับ
ครับผม
ก็แน่นอนนะมาพบทีไรก็ต้องมี ของดีมานำเสนอเช่นเคย
ครับผม
นะครับก็วันนี้ก็มี ลำโพงบลูทูธ ที่กำลังมาแรงสไตล์คาราโอเกะนั่นเอง
ใช่ครับ
นะคือมีไมโครโฟนให้ด้วยนะครับ
ใช่ตัว
จากค่าย M plus
M Plus ตัวนี้รุ่น
น่า ดูแลน้องบอส
M2 Pro ครับผม
M2 Pro
M2 Pro นะครับก็ดูกล่องด้านหน้านะเขามีนี่นะสัญลักษณ์เหมือน
นะครับ
The Voice นะ
ครับ
รูปไมโครโฟนแต่
ก่อนอื่นเลยพีเตอร์
คือ ฮะ
มาดูไซส์เขาก่อนน้อง
นี่ฮะ
บอสช่วยถือมาหน่อย
อ่ะ
เป็นลำโพงไซส์ที่พกพาง่ายๆ แต่ว่าพลังเสียงพีเตอร์
ครับผม โอ้โห150 วัตต์นะตัวนี้
ใช่นะครับแล้วก็เป็นคุณภาพเสียงเป็นไงพีเตอร์ สุดจัดเลยนะ
ใช่คือความคมของเสียงกลางเสียงสูงแล้วก็เบสนี่คือหึมมาก
ใช่
นะครับเพราะว่าตัวนี้ว่าความคมเสียงกลางเสียงสูงเพราะว่าเป็นลำโพงที่สามารถร้องคาราโอเกะได้ใช้ไมโครโฟนเสียงกลางสูงต้องเด่น
ฮะ ครับผม
นะฮะแต่ว่าพลังเบสเขา150 วัตต์นี่เขามาพร้อมด้วย passive radiator ขนาดใหญ่นะอยู่ด้านหลัง
ครับผมนะฮะ
ด้านหลัง passive ขนาดใหญ่2ตัวเลยนี่ passive นี่เลยฮะขนาด5นิ้ว2ตัวเลย
นี่ฮะ นี่ นะฮะ
เห็นไหมครับส่วนวูฟเฟอร์ด้านหน้าวูฟเฟอร์อยู่ด้านหน้านะครับ
นี่ครับ
นี่เลยก็จะมี
นี่จะเห็นวูฟเฟอร์
วูฟเฟอร์ 4นิ้ว 2ตัวแล้วก็ตัวเสียงกลางขนาด2นิ้วอีก2ตัว
ครับนะฮะ
นะครับ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับ เป็นลำโพงที่มีไมค์ไร้สายให้2ตัวนะครับนี่ขอดูไมค์หน่อย
นี่เลย
นี่ครับ
นะครับ
ไมค์ไร้สาย2ตัวนะครับเป็นไมค์แบบชาร์จนะ
นี่ ใช่ชาร์จ Type C แล้วที่สำคัญนะตัวนี้
ครับ
body เขาเป็นอลูมิเนียมนะ
โอ้เป็นอลูมิเนียม
น้ำหนัก ใช้ได้เลย
ฮะ
นะฮะ
นี่ ถ้าแบตเสื่อมนะไมค์แบตเสื่อมนะเปลี่ยนเองได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ตัวนี้
ไม่ได้นะตัวนี้
ให้ช่างครับต้องแกะ
ต้องให้ช่างทำนะครับ
ครับผมต้องแกะนะครับตัวนี้ต้องแกะ
นะ ครับซึ่งตัวไมค์เองก็จะมี ปุ่ม power แล้วก็ปุ่มควบคุมตรงนี้หรือเปล่าตัว
power อย่างเดียวฮะ
power อย่างเดียวนะ
ลองเปิดดู
นี่
ทดสอบ
ชัด
ทดสอบ 1 2 3
ไมค์เนี่ยชัดมาก
โอ้โหเสียงหล่อเลย
ครับนะฮะ
สวัสดีครับ
นะเสียงไมค์เนี่ยคือชัดเจนนะครับ
ครับผม
นะฮะ แล้วก็ตัวนอกจากไมค์แล้วเนี่ยด้านหลังนะยังมีช่องเสียบพวกกีตาร์ไหมผมไม่แน่ใจตรงนี้
มีนี่ฮะ
นี่มาดูด้านหลังกันหน่อยนี่ครับ
ครับ
ไหนๆก็แล้วพีเตอร์มาพูดถึงด้านหลังกันเลยดีกว่านี่
ด้านหลังเขาจะมีช่องเสียบกีตาร์กับไมค์
นั่นไงว่าแล้วไง
Input 3.5 นะครับแล้วก็ตัวนี้
นะครับ
เล่น USB
ครับ
ตัวนี้ Micro SD card
โอ้ครบเลย
นะครับก็แล้ว ก็ชาร์จ Type C
ครับผม
ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเรียก AUX in ครับผม
นะครับตัว Type C เนี่ยมีสายมาให้นะครับแต่ว่าหัวชาร์จเนี่ย
มีแถมมาแค่นี้ครับ
ก็
ตัวนี้เขาจะมีรีโมทให้ด้วยนะครับ
นี่มีรีโมทให้ด้วยนะครับ
นี่ ครับผมก็ปรับเสียงไมค์เสียงอะไรได้ที่รีโมทได้ด้วยนะครับ
นี่ ครับผมส่วนหัวชาร์จก็ใช้ของสมาร์ทโฟนนะ
ใช่ครับ
ก็ recommend ประมาณสัก 2.5 แอมป์นะได้ไหม
ก็ประมาณ3แอมป์นะ
3 แอมป์นะครับ
5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ สเปคเขาสักนิดนึงครับ ตัวนี้เป็น
ครับ
บลูทูธ 5.0 นะครับ บลูทูธ 5.0 นะครับกำลังขับอยู่ที่ 150 วัตต์
ครับ
นะครับ แล้วก็ตอบสนองความถี่ 40 เฮิรตซ์ถึง 16 กิโลเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็ตัวนี้ หัวชาร์จ 5 โวลต์ 3 แอมป์ Type C นะครับ
5 โวลต์ 3 แอมป์นะครับ
แบตเตอรี่ 24,000 มิลลิแอมป์เลย
โอ้โหให้มานี่เหลือๆเลยนะ
ครับขนาดสักนิดนึงนะครับ ก็ตัวนี้หน้ากว้างนะครับ หน้ากว้าง 28 เซน
ครับ
นะครับ สูง 24 เซน แล้วก็หนา 12 เซน
นี่
น้ำหนัก 4.3 กิโลกรัม
นะครับมีสายสะพายมาให้นะครับ
ดู ใช่ฮะ
เดี๋ยวมาดูกันว่าด้านบนมีอะไรบ้างนะครับ
ครับผม
ครับผมบอสมาบอสพูดเลยดีกว่าว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะครับเริ่มต้นด้วยปุ่ม power เลยนี่ครับ
ปุ่ม power เปิดปิดเครื่อง
ฮะ
แล้วก็ปุ่มเชื่อมต่อไมโครโฟน
นะครับ
แล้วก็มีปุ่มตัดเสียงตัดเสียงร้อง
ตัวนี้แบบเปิด
ครับ
YouTube แล้วอยากตัดเสียงร้องใน YouTube ออกก็กดปุ่มนั้นได้เลย
แล้วก็ ลด Echo ตัวนี้แล้วก็มีเพิ่ม Echo ก็ตัวนี้เลย
อ๋อ R นี่คือลดเพิ่ม Echo นะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เพิ่มเสียงไมค์
อันนี้คือพูดถึง volume ของไมค์มีลด
ครับ
เขาก็เป็นรูปภาพให้เลย
เพิ่มกับลด ใช่นะ
เข้าใจง่าย
ส่วนตัว M ก็เป็นโหมดนะ
ใช่แล้วก็
มีอะไรบ้างโหมดเนี่ย
มีกรณีสำหรับ
บลูทูธ
บลูทูธ
นะครับ Input 3.5 หรือว่าจะเป็น USB
อ๋อที่ อยู่ด้านหลังที่โชว์แบบเมื่อข้างต้นนะครับ
Micro SD card ใช่ ถ้าเราเสียบไว้มันก็จะกดเลือกโหมดได้
ส่วนตัวนี้ก็เป็น EQ
นี่ครับ
นะครับ
ก็ปรับชอบสิ่งไหนที่มีประมาณ3โหมดนะ Indoor Outdoor อะไรเงี้ยนะครับผมประมาณ3 โหมด
ครับ ส่วน นะฮะแล้วก็มีลึกปุ่ม Play นะ
ครับผม
เล่นกับหยุดนะ
แล้วก็อันนี้ก็เป็นเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
ครับผม
ทีนี้แน่นอนเมื่อกี้ด้านหลังดูไปแล้วทีนี้เรามาดูตัว body หน่อย body เป็นอะไรตัวนี้นะครับ
เป็นตะแกรงเหล็กนะครับตะแกรงเหล็ก
เป็นตะแกรงเหล็กเลยนะข้างหน้านะครับแล้วก็มีโลโก้ของแบรนด์เขาเลยคือ M Plus นั่นเองนะครับ
M plus นะครับแล้วก็บูฟเฟอร์2ตัวนะครับ แล้วก็ตัว
ใช่
tweeter อีก2ตัว
ทีนี้ด้านข้างนะก็จะมีนี่ฮะที่ห้อยสายสะพายตรงนี้นะครับ
ครับแข็งแรงนะครับอย่างนี้
ใช่นะครับคืองานประกอบดีมากนะตัวนี้บอกเลยครับแบรนด์นี้ที่ทำงานประกอบมาดีมากนอกจากคุณภาพเสียงดีแล้วเนี่ยวัสดุที่ใช้ผลิตเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำออกมาได้ดีมากๆนะครับสำหรับแบรนด์นี้
ครับผม ใช่ ครับผม
นะครับทีนี้นอกเหนือจากตัวสเปคเรียบร้อยแล้วยังเหลืออะไรอีกไหมที่ต้องแนะนำกันนะครับ
ไล่ให้ครบแล้ว นะครับไซส์ขนาดน้ำหนักครบหมดแล้วนะครับก็รีโมทเขาก็มีปรับทุกอย่างได้ที่รีโมทนะ
ครับ
ตัวนี้คือเขาสามารถเสียบกีตาร์ได้ เสียบกีตาร์ได้เสียบ ไมค์เพิ่มได้
ครับ
นะครับแล้วก็เขามีช่อง Line out ด้วยนะคือช่องหูฟัง
ครับ
นะครับ Line out กรณีจะเสียบสายแล้วก็ไป ต่อสัญญาณกับ ตัวเครื่องเสียงตัวอื่น
ครับ
นะครับผม
ก็แนวเสียงเป็นไงพีเตอร์ตัวนี้
ก็วาไรตี้นะฟังสนุกสนาน นะฮะเพราะว่าแนวออกสไตล์แนวปาร์ตี้เลย
ใช่
กำลังขับขนาด
นะเพราะ 150 วัตต์
โอ้โหเป็นลำโพงไซส์ที่ไม่ใหญ่แต่ให้พลังเสียงนี่เกินตัวมากๆเลยนะพีเตอร์
ครับผม
นะฮะ
นะ
โดยเฉพาะเรื่องเบส
ครับผม
นะครับส่วนเรื่องของเสียงกลางนี่ชัดเจนอยู่แล้วเพราะว่าลำโพงสไตล์นี้เนี่ยเสียงกลางต้องชัดเพราะไม่งั้นเนี่ยเวลาร้องออกไมค์เนี่ยมันจะฟังไม่รู้เรื่อง
ครับผม
นะครับแล้วก็สัญญาณไมค์กับลำโพงเนี่ยชัดเจนมากนะครับ
นะ
นะ ราคาตัวนี้ยังไงนะตัวนี้
ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 6,290 บาทนะ
6,290 บาทนะครับนะก็เป็นลำโพง
ครับผม
ที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งที่มาพร้อมฟังก์ชันคาราโอเกะแล้วก็ไซส์ขนาดเนี่ยไม่ใหญ่พกพาง่ายแต่พลังเสียงนี่โอ้โหก็หึ่มเกินตัว
ฮะ ลองฟังสักหน่อยไหม
มาลองฟังกันหน่อยดีกว่านะครับ
ครับผมลองฟังนะ
Stop the war and spread love. Peace is what we're dreaming of. No more fighting, no more guns. We can't undo what has been done. Spread your wings, let's fly high. In a world without tears in our eyes, hold my hand, let's make a stand. Together we can change this land. Put down your weapons and choose peace. Let anger and hatred finally cease. We're all brothers and sisters, can't you see? United.
โอ้โห
โอ้โห dynamic เสียงมันมาก ฟังสนุกนะครับแล้วก็ตอบสนองทุกย่านเสียงได้ดีละพีเตอร์
ฮะ ครับ
คือผมชอบ dynamic เสียงเขานะ มันกระชุ่มกระชวยดีนะครับ
ฮะ
นะเป็นลำโพงที่ ถ้าพูดถึงเสียงแตกไม่ต้องพูดเลย นะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยลำโพงไม่แตกปลายแน่นอนเรื่องของเสียง นะครับนะฮะ ตัวของเบสเนี่ยทำออกมาได้ดีมากนะครับแล้วก็พลังเสียงเนี่ย
ใช่ครับ
กระหึ่มเกินตัวอย่างที่ผมบอกไป
ใช่ครับคุ้มแน่นอนฮะพลังเสียงตัวนี้
ราคาใช่ครับ ราคาค่าตัวก็อยู่ที่
6,290 บาท
นะครับ
นะครับ
นะก็
ไมค์ลอยอีก2ตัวนะครับเสียบไมค์เพิ่มได้ครบแล้วฟังก์ชัน
ผมเชื่อว่าใครที่ได้ฟังต้องประทับใจสำหรับลำโพงตัวนี้นะในแง่ของเรื่องของพลังเสียงนะครับ
ครับผม ครับ
นะฮะ สนใจนะก็สอบถามมาได้นะช่องทางก็อย่างที่เห็นในหน้าจอทีวีเลย
อ่ะที่ไหนบ้างน้องบอส
มี Facebook ของ AppAccThai แล้วก็
นี่ฮะ
Line แอดนี้
ครับผม
นี่ฮะ
ได้เลย
นะครับ
มีแอดข้างหน้าด้วยนะ กดเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้
นี่ฮะ ส่วนเบอร์โทรก็นี่เลยฮะ
0615659689 ครับ
ครับผมนะฮะ
สำหรับท่านใดที่มาหน้าร้านนะครับร้านเราเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะ
ใช่นะฮะ
9โมงเช้าจนถึง6โมงเย็นครับผม
ครับผม
จันทร์ถึงเสาร์หยุดอาทิตย์วันหนึ่ง
ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็รถไฟฟ้าก็สายสี
สีเขียวกับสีชมพู
ครับสถานีวัดพระศรีมหาธาตุ
ครับผม
นะฮะ ก็แวะมาได้นะ จริงๆแล้วมาที่ร้านเรานี่ก็จะได้ทดสอบหลายรุ่นนะครับนะฮะ
ใช่ ครับผม
เป็นมีหลายรุ่นให้เลือกมีหลายยี่ห้อนะครับ บางครั้งนะมาที่ร้านแล้วนี่จะมาซื้อรุ่นนี้ แต่ว่าฟังไปฟังมา
ถูกใจ ชอบอีกตัวหนึ่ง
ได้อีกรุ่นหนึ่งเลย
ครับผม
นะครับ แล้วก็ ซื้อสินค้าที่ AppAccThai ก็สบายใจได้นะทำพูดถึงช่องทางออนไลน์ก็ไม่สินค้าของเราเป็นสินค้าแท้ 100%
ครับผม
นะครับนะก็มีประกันนะครับ แล้วก็ ติดปัญหาอะไรก็โทรสอบถามได้นะครับ มีช่องทางการเชื่อมต่ออยู่แล้วนะครับนะฮะ
ครับผม
ติดต่อเดี๋ยวไม่ได้เชื่อมต่อ นะครับนะก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัว M Plus นะรุ่น
M Plus M2 Pro
M2 Pro ลำโพงคาราโอเกะที่ให้พลังเสียงกระหึ่มเกินตัวจริงๆนะครับผมก็ผมนะแล้วก็พีเตอร์แล้วก็น้องบอสนะครับ
ครับผม น้องบอส
เอาไว้ก็กราบขอบพระคุณที่ติดตามรีวิว
ครับผม
เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ